สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะ ในไต้หวันมีแรงงานต่างชาติกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น คน แต่มีแรงงานหลบหนีถึง แปดหมื่นสี่พัน คน สภานิติบัญญัติไต้หวันจึงจัดประชุมข้ามกระทรวงรับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีสสบางคนสงสัยว่าภาษาสื่อสารไม่ได้ ค่าเอเย่นสูงเกินไปส่งผลให้เกิดการหลบหนี บางคนชี้ให้เห็นว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจำนวนแรงงานหลบหนีเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่า
Hello，Hello，你是你是台湾人吗？
ผู้หญิงชุดดำยืนอยู่ด้านนอกสถานี เอ็ม อาร์ ที เป็นแรงงานต่างชาติหลบหนี ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวไทเปเข้าสอบถาม ทั้งนี้จำนวนแรงงานต่างชาติที่หลบหนีในประเทศมีเกิน แปดหมื่น คนแล้ว มากขึ้นอย่างน้อยสองเท่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
的确，我们的人力是呃相对的是比较不够了哈。规划来呃请增人力当中。
กระทรวงมหาดไทยใช้ทั้งการตรวจจับและแผนพิเศษเพื่อให้แรงงานต่างชาติหลบหนีไปรายงานตัวด้วยตนเอง อย่างไรก็ตามสสตั้งคำถามในผลลัพธ์ มีคนถูกจับกุมเพิ่มมากขึ้น สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยอมรับว่าขาดแคลนกำลังคนและการติดตามก็ค่อนข้างยาก แต่ก็มีสสเห็นว่าเกี่ยวกับบริษัทจัดหางาน
中介费，我想是最大的一个源头之一。
มีแรงงานต่างชาติหลายแสนคนในไต้หวันทำงานด้านการผลิต ผู้อนุบาลและงานอื่นๆสสกล่าวว่าปัญหาในการสื่อสารก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการหลบหนีเช่นกัน จึงแนะนำให้รัฐสนับสนุนด้านภาษาเสริมความรู้ให้แรงงานก่อนเข้าทำงาน
การท่องเที่ยวไต้หวันฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัญหาการขาดแคลนพนักงานบริการในอุตสาหกรรมโรงแรมไต้หวันยังไม่ได้รับการแก้ไข สภาบริหารไต้หวันวางแผนจะเปิดให้ภาคอุตสาหกรรมโรงแรมนำเข้าแรงงานต่างชาติ แต่กลับถูกต่อต้านจากกลุ่มสหภาพแรงงาน ซึ่งกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าต้องให้สิทธิการจ้างงานกับแรงงานท้องถิ่นก่อน
แม่บ้านเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและจัดห้องหลังจากเช็คเอาท์ หลังโควิดธุรกิจการท่องเที่ยวและที่พักได้ร้องเรียนปัญหาขาดแคลนแรงงานมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว เมื่อเร็วๆนี้สภาบริหารวางแผนจ้างแรงงานต่างชาติในธุรกิจโรงแรม รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานชีมิงชุนกล่าวว่าให้ความสำคัญกับการจ้างแรงงานท้องถิ่นเป็นอันดับแรก แต่ก็เคารพต่อข้อเสนอของกระทรวงคมนาคม
部一向的立场都是以本国劳工的就业为优先啦。
อย่างไรก็ตามปัญหาการขาดแคลนแรงงานยังคงรุนแรง ก่อนหน้านี้มีโครงการนัดพบแรงงานแต่สำเร็จไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
因为这是属于劳力密集，所以他们也不太愿意再继续从事。
兹事体大，因为旅宿业可以，那其他行业要不要开放？它就形成一个破窗效应嘛，这是我们担心的。
ด้านสหภาพแรงงานกล่าวกรณีจ้างแรงงานต่างชาติในธุรกิจโรงแรมเชื่อว่าอุตสาหกรรมอื่นๆก็อยากจะปฏิบัติตามแนวทางนี้ ด้านชีหมิงชุนย้ำว่ากระทรวงแรงงานเข้าใจปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และจะรวบรวมความคิดเห็นจากทุกสาขาอาชีพเพื่อหารือต่อไป
สองปีมีเพียงหนึ่งครั้งกับงานประกาศผลรางวัล Presidential Cultural Award พิธีมอบรางวัลซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ สมาคม Trans Asia Sister Association ที่มุ่งมั่นขจัดทัศนคติทางสังคมต่อผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่มานานหลายปี ได้รับรางวัลคุณูปการด้านมนุษยธรรม พิธีมอบรางวัล Presidential Cultural Award ครั้งที่ สิบสอง จัดขึ้นที่กรุงไทเปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา รางวัลคุณูปการด้านมนุษยธรรมตกเป็นของสมาคม Trans Asia Sister Association TASAT โดยสมาคมนี้เป็นสมาคมระดับประเทศแห่งแรกที่จัดตั้งโดยสตรีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ซึ่งเป็นคู่สมรสก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราช สองพันสาม มีความมุ่งมั่นจะเสริมสร้างความเข้าใจในสังคมไต้หวันเกี่ยวกับคู่สมรสที่เป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่
我希望呃未来的二十年、三十年，甚至到永远，歧视可以消失在这一块土地上。
สมาคม Trans Asia Sister Association ใช้เวลานานหลายปีในการรณรงค์จัดกิจกรรมและเรียกร้องการผ่านกฎหมายเพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้รับสิทธิและความคุ้มครองมากขึ้น นอกจากนี้ยังใช้วิธีการทางวัฒนธรรมถ่ายทอดสถานการณ์ที่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ต้องเผชิญและเรียกร้องการส่งเสริมสิทธิให้กับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ที่ตำบลผูหลี่เมืองหนันโถมีขยะจำนวนมากนะคะ แต่การจัดการจากภายนอกไม่ดีทำให้กองขยะนับพันตันยังคงรอการทำความสะอาด โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมามีคู่บ่าวสาวเลือกพื้นที่หน้ากองขยะนี้เป็นสถานที่ถ่ายภาพแต่งงาน พวกเขาต้องการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหันมาเผชิญหน้ากับปัญหาขยะในไต้หวันร่วมกัน สไตลิสต์กำลังแต่งหน้าจัดทรงผมให้คู่บ่าวสาว ช่างภาพก็กำลังหามุมถ่ายภาพ ขณะที่ background ด้านหลังคือภูเขาขยะ คู่บ่าวสาวที่เดินทางมาจากภาคเหนือคู่นี้ มาถ่ายพรีเวดดิ้งโดยเลือกสถานที่เป็นกองขยะที่กำลังรอการจัดเก็บในตำบลผูหลี่ เจ้าบ่าวสวมชุดสูท เจ้าสาวสวมชุดเจ้าสาวสีขาว background ด้านหลังเป็นกองขยะสูงหลายชั้น คู่บ่าวสาวเผยว่าทั้งคู่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมานานแล้ว เมื่อมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่หนานโถ จึงเกิดไอเดียขึ้นมาทันทีว่าจะมาถ่ายรูปที่หน้ากองขยะแห่งนี้ โดยหวังกระตุ้นให้ประชาชนหันมาสนใจกับปัญหาขยะในไต้หวันมากขึ้น ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสยังคงดำเนินต่อไป ผลกระทบด้านลบค่อยๆขยายวงกว้าง เมื่อเร็วๆนี้ที่ยุโรปเกิดการต่อต้านเชื้อชาติและก่ออาชญากรรมเพื่อแก้แค้นอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พระราชวังแวร์ซายถูกขู่วางระเบิดจึงต้องปิดชั่วคราว นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม กลุ่มฮามาสปล่อยภาพคลิปวิดีโอตัวประกันเป็นครั้งแรก พร้อมกับว่าพวกเขาควบคุมตัวประกันไว้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คน
เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม กลุ่มฮามาสเผยคลิปวิดีโอของหนึ่งในตัวประกันหญิง เธอชื่อมิอาเชม ซึ่งมีสัญชาติฝรั่งเศสและอิสราเอล ซึ่งถูกจับระหว่างอยู่ที่งานคอนเสิร์ต เธอขอให้พวกเขาพากลับบ้านไปหาครอบครัวโดยเร็วที่สุด รัฐบาลอิสราเอลอ้างว่ามีผู้คนประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนถูกจับ ในขณะที่กลุ่มฮามาสอ้างว่ามีอย่างน้อย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คน
ولكننا نؤكد بأن العدوان الصهيوني الغاشم على المباني والبيوت وقصف البنايات دون سابق إنذار أدى إلى فقدان اثنان وعشرون أسيرا منهم لحياتهم حتى الآن.
ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ส่งผลกระทบไปทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรป พระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศสได้รับคำขู่วางระเบิดและปิดชั่วคราวในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นครั้งที่สองในรอบ สี่ วัน ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในตะวันออกกลางรุนแรงขึ้นอีก เมื่อวันที่ สิบสาม เกิดเหตุคนร้ายถือมีดบุกโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของฝรั่งเศส คนร้ายเป็นชายชาวเชเชน อ้างว่าเป็นนักรบของกลุ่มรัฐอิสลาม และตะโกนว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสามราย วันถัดมาที่พิพิธภัณฑ์ลูฟและพระราชวังแวร์ซายได้รับคำขู่วางระเบิด ฝรั่งเศสยกระดับการแจ้งเตือนการก่อการร้ายทันที จนถึงขณะนี้มีผู้ถูกจับกุมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม มีแฟนบอลสวมเสื้อสวีเดนสองรายถูกยิงเสียชีวิตในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม โดยชายชาวตุนิเซียที่อาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมาย อ้างว่าเป็นนักรบของกลุ่มรัฐอิสลาม ต้องการล้างแค้นให้กับชาวมุสลิม และตะโกนว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ต่อมาคนร้ายรายนี้ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพละมั่งไซก้าที่คาซัคสถาน แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ